กันละเอา ฆ่ากันแล้วครับ โกโก้กับบุญวุ่นครับผม โกโก้กับวุ่นวุ่นมันกวน เอากัดมันเลยเออ กัดมันเลย เออ เออเออช่วยด้วยพอช่วยช่วยชี้มันเลย เออ นี่ครับยามเย็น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 ของผมแล้วนะครับ โอ้ยเย็นซะเหลือเกิน อันนี้ก็ หน้าหนาว เข้าหน้าแล้งแล้วครับผม หน้าร้อนเช่นกันครับผม มันยังไม่เลิกหยอกกันอีกว่ะ มันเป็นอะไรกันนักหนานะฮะไอ้สองตัวนรก สองตัวบาท อิจฉา วนมันคิดอิจฉาไง อิจฉาไอ้กูไงไอ้โจ ไอ้โกโก้มันหยอกดี มันทีมันสีมันสีมันเลยเออสีมัน โอ้ย โก้สู้ไม่ได้แล้ว กัดขา เออ กัดขา เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม เออนอนนอนชักแงกๆเลยเออ ชักแงกๆเออชักแงกๆเลย อี โอ้ จะเสียงดังอะไรเนี่ย โอ้ เออ เออ จะกระบวนอะไรวะ อันนี้ก็พระอาทิตย์ตกดินเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ก็บ้านผมครับ เนี่ยบ้านผม น่าอยู่ไหมล่ะ โกโก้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  เตะบุญบุญเตะบุญบุญด้วยเตะบุญบุญ จะเสียงดังอะไรเรา นั่น เห็นไหม เห็นไหมเขาเห่าตามมาแล้วเห่าเสียงดังเนี่ย เห่าตอบโต้ไป เออเออนั่นแหละเออ นั่นเห่า ทางฝั่งนู้นเห่ามาแล้ว เอาเห่าไปเห่าไป เห่าไปเลย เออวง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 อะไรเออ วง เห่าเห่าตอบดิ ฮงฮงฮง ไป เอาฮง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 ดิ ตอนนี้ก็จะมืดแล้วครับผม เฮ้ยไม่มีเวลามาถ่ายเลย วันนี้ก็ไม่มีเวลามาถ่ายทำเลยครับผม วุ่นวุ่นเรื่องวันนี้ สวัสดีครับผม พบกับช่องปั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 งคุง Channel ครับผม นะ เป็นไง เทรนวันนี้ เทรนวันนี้ โอ้ พระอาทิตย์ พระอาทิตย์จะลาลับฟ้าแล้วครับผม มืดลงทุกทีทุกทีแล้วครับผม สวัสดีครับผม พบกับช่องปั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 งคุง Channel ครับผม เป็นไง ครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผม วันนี้ก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนครับผม ยามเย็นครับผม ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ